สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูสุมณีเพลงพิทักษ์อีกแล้วนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทดลองหรือทำกิจกรรม การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานกันค่ะ เด็กๆคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่า การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมหรือแบบขนานเป็นยังไง งั้นครูลองทดสอบเด็กๆซิว่า ภาพที่เด็กๆเห็นเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมหรือแบบขนานนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนั่นเอง
การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม คือ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบเรียงต่อกันไปเรื่อยๆ โดยกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงจะมีปริมาณเดียวกัน และกระแสไฟฟ้าไหลเพียงทิศทางเดียว
การทดลองการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถต่อกันเองได้ใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปดูข้อจำกัดของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมกันเลยนะคะ เมื่อถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออก หรือชำรุด ดวงที่เหลือจะดับทั้งหมดทำให้กระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลครบวงจร เราจึงเรียกว่าวงจรเปิดนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เรามานำความรู้เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมไปใช้ประโยชน์กันนะคะ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะเด็กๆ มักนิยมใช้สำหรับ ต่อวงจรไฟฟ้าที่ต้องการให้หลอดไฟสว่างพร้อมๆกันนะคะ เช่น 1. การใช้ไฟประดับในสถานที่ต่างๆนะคะ 2. ไฟกระพริบตามงานรื่นเริงต่างๆค่ะ 3. การต่อฟิวส์ภายในบ้านหรือภายในสถานที่ต่างๆนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ ต่อไปเรามาดูการต่อวงจรแบบขนานกันนะคะ
การต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานคือ การต่อหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงคร่อมกัน ทำให้ปริมาณกระแสไฟฟ้าแยกผ่านแต่ละเส้นทางตามสายไฟฟ้าผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงนั่นเอง เมื่อหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งดับ หลอดที่เหลือก็ยังคงสว่างอยู่
เด็กๆ คะ ต่อไปเรามาดูข้อจำกัดของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ 1. ต้องใช้หลอดไฟฟ้าต่อในวงจรมากกว่าการต่อแบบอนุกรม 2. วิธีการต่อหลอดไฟฟ้าจะสลับซับซ้อนมากกว่าการต่อแบบอนุกรมนะคะ
3. เมื่อถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออก จะไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเส้นทางนั้น แต่เส้นทางอื่นยังมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ทำให้หลอดที่เหลือยังคงสว่างอยู่นะคะเด็กๆ การทดลองการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนาน
เด็กๆ คะ เรามาเรียนรู้ ต่อเกี่ยวกับประโยชน์ของการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนานกันนะคะ 1. หลอดไฟฟ้าทุกดวงสว่างเท่ากัน 2. เมื่อหลอดไฟฟ้าดวงหนึ่งเสียไป หลอดไฟฟ้าดวงอื่นก็สามารถทำงานได้ตามปกตินะคะเด็กๆ 3. สามารถเปิดหรือปิดหลอดไฟฟ้าเฉพาะดวงที่ต้องการใช้งานนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การต่อวงจรแบบอนุกรมและแบบขนาน เด็กๆยังคงสับสนอยู่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆยังคงสับสนอยู่ คุณครูมีตารางเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างการต่อวงจรแบบอนุกรมและแบบขนานมาให้เด็กๆดูนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม
และการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม เป็นการเรียงหลอดไฟต่อกันเรื่อยๆ ส่วนการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน เป็นการต่อหลอดไฟแบบคร่อมกัน ทำให้เกิดวงจรย่อย การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าเพียงทิศทางเดียว แต่การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน มีทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าหลายทิศทาง การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม มีการแชร์กระแสไฟฟ้าร่วมกัน ทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างน้อยกว่าแบบขนาน การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านทีละวงจร ทำให้หลอดไฟฟ้าสว่างมากกว่าแบบอนุกรม การต่อไฟฟ้าแบบอนุกรม เมื่อหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งดับ หลอดไฟที่เหลือจะดับไปด้วย ส่วนการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน เมื่อหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งดับ หลอดไฟดวงที่เหลือยังคงสว่างอยู่
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เห็นข้อแตกต่างระหว่างการต่อวงจรแบบอนุกรมและแบบขนานแล้ว อย่าลืมทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัดกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ